โลกมนุษย์ในยุคแห่งความวุ่นวาย เต็มไปด้วยเสียงของการแข่งแย่งชิงดี ผู้คนต่างหมกมุ่นอยู่กับความทะยานอยาก จนหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุดคือความสงบของจิตใจ อัคราชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นในศาสตร์แห่งความรู้ เขาใช้ชีวิตในโลกที่ความเป็นจริงและเรื่องเล่าผสานจนยากจะแยกออก วันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังค้นคว้าเอกสารโบราณในหอสมุดเมือง เสียงเคร่งขรึมของผู้เฒ่าผู้หนึ่งได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขา เจ้าคงไม่เคยได้ยินเรื่องต้นมักกะรีผลป่าแห่งหิมพานต์สินะ ผู้เฒ่ากล่าวพลางจิบชาสมุนไพรด้วยท่าทีอันสงบ อัคราช้อนสายตาขึ้นจากหนังสือ ต้นมักกะรีผลหรือ ข้ามิเคยได้ยินมาก่อน ท่านผู้เฒ่าเล่าให้ข้าฟังทีเถิด ผู้เฒ่ายิ้มบางๆ และเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ทรงอำนาจ ต้นไม้นั้นไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา ผลของมันงอกเงยเป็นหญิงสาวงาม ผู้ที่ได้พบเห็นมักจะถูกเสน่ห์เย้ายวนจนหลงลืมตัวตน หากแต่ผู้ใดมีจิตใจที่มั่นคง ย่อมได้รับพรอันประเสริฐ แล้วต้นไม้นั้นอยู่ที่ใดหรือ อัคราเอ่ยถามด้วยความกระตือรือร้น ผู้เฒ่าหัวเราะเบาๆ คำถามนั้นเองคือกุญแจ เจ้าต้องแสวงหาด้วยหัวใจที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่คำพูด เจ้าพร้อมหรือที่จะเดินทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์ ดินแดนแห่งความลี้ลับ ที่ไร้ผู้ใดหวนกลับมา คำพูดนั้นกระตุ้นจินตนาการของอัคราจนท่วมท้น เขากลับไปคิดทบทวนทั้งคืน ในที่สุดเขาตัดสินใจว่าชีวิตอันเรียบง่ายนี้ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาเชื่อมั่นว่าตนเองเกิดมาเพื่อค้นหาความหมายบางอย่างในโลกใบนี้ รุ่งเช้าอัคราเก็บสัมภาระที่จำเป็นและมุ่งหน้าไปหาผู้เฒ่าอีกครั้ง ข้าพร้อมแล้ว ท่านบอกข้ามาเถิดว่าข้าจะเริ่มต้นที่ใด ผู้เฒ่ามองเขาด้วยสายตาลึกล้ำ จงเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามภูเขาสามลูกและแม่น้ำสองสาย เมื่อถึงป่าทึบ เจ้าจักพบประตูหินโบราณ นั่นคือทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์ แต่จงระวังไว้ เจ้าต้องมีสติและปัญญาอย่าขาด หากเจ้าโลภหลงหรือลืมตน จงรู้ไว้ว่าป่าแห่งนี้จะกลืนกินเจ้าโดยไร้ปราณี ข้าจะจำคำเตือนของท่านไว้ อัครากล่าวด้วยแววตาแน่วแน่ การเดินทางเริ่มต้นขึ้น ภูมิประเทศที่อัคราพบเจอช่างแตกต่างจากสิ่งที่เขาเคยเห็น ความเหนื่อยล้าจากการเดินเท้ากลับไม่สามารถทำลายความมุ่งมั่นของเขาได้ ระหว่างทางเขาได้พบผู้คนมากมาย บางคนกล่าวเตือน บางคนเยาะเย้ย แต่ไม่มีสิ่งใดทำให้เขาหวั่นไหว เจ้าคิดหรือว่าจะหาตำนานนั้นเจอ ชายเร่ร่อนผู้หนึ่งเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงหัวเราะเยาะ ข้ามิอาจแน่ใจ แต่ข้าจะเดินต่อไปจนกว่าจะได้รู้ความจริง อัคราตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อค่ำคืนแรกในป่าทึบมาถึง อัคราจุดไฟก่อกองเล็กๆ ท่ามกลางความเงียบสงัด เขาเงยหน้ามองดวงจันทร์ที่ทอดแสงลงมาบนผืนป่า เสียงดีดดิ่งเรไรดังระงมคล้ายบทเพลงแห่งการต้อนรับ ในใจเขาคิดว่าการเดินทางครั้งนี้อาจเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิต แต่หากเขาไม่เสี่ยง เขาก็คงไม่อาจก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ในความมืดมิดของค่ำคืน แสงแห่งความหวังยังคงส่องสว่างอยู่ในหัวใจของอัครา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันลี้ลับ ที่จะนำเขาไปสู่ตำนานมักกะรีผล อัคราเดินทางต่อจากป่าทึบสู่พื้นที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลง เสียงลมพัดผ่านผ่านยอดไม้ดังหวิวหวาม กลิ่นหอมแปลกประหลาดลอยมากับอากาศ เขารู้สึกได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป หุบเขาเบื้องหน้าเผยตัวออกมาอย่างช้าๆ ท่ามกลางม่านหมอกขาวจาง นี่คงเป็นหุบเขาที่ผู้เฒ่ากล่าวถึง อัคราพึมพำกับตัวเอง สายตาของเขาจับจ้องไปยังเส้นทางคดเคี้ยวที่ทอดตัวไปข้างหน้า ทันใดนั้นเสียงเพลงอันไพเราะจากนกการะเวกก้องกังวานไปทั่วป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยมนต์สะกดที่ดึงดูดใจจนยากจะต้านทาน เสียงนี้ช่างงดงามเหลือเกิน อัคราเอ่ยขึ้นพลางก้าวเดินตามเสียงไปโดยไม่รู้ตัว ขณะเดินลึกเข้าไป เขาพบกับดอกไม้ประหลาดที่เปล่งแสงเรืองรอง กลีบของดอกนั้นงดงามเกินจินตนาการ เขายื่นมือออกไปเพื่อสัมผัส เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความว่างเปล่า จงอย่าสัมผัสสิ่งที่เจ้าไม่เข้าใจ อัคราชะงักทันที สายตาของเขากวาดไปรอบตัวแต่ไม่พบใคร ใคร ใครพูด เขาเอ่ยถาม เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้หนักแน่นขึ้น นี่คือบททดสอบแห่งจิตใจ หากเจ้ายังไม่ละความลุ่มหลงในสิ่งลวงตา เจ้าจะไม่มีวันรอดพ้นจากหุบเขานี้ อัคราหยุดยืนอยู่กับที่ ทบทวนสิ่งที่ได้ยิน เขาถอนหายใจลึกและเก็บมือกลับมา ข้าขอโทษ หากข้าทำให้เจ้าเข้าใจผิด เขากล่าวออกมาอย่างจริงใจ ทันใดนั้นเสียงนกการะเวกเงียบหายไป ความเงียบงันเข้าปกคลุม แต่เพียงครู่เดียวเส้นทางเบื้องหน้ากลับเปลี่ยนไปเป็นทางเดินที่ชัดเจนกว่าเดิม ระหว่างเดินทางต่อไป ภาพลวงตาเริ่มเผยตัวออกมา อัคราเห็นภาพเงาของผู้คนที่เขารู้จัก ใบหน้าของครอบครัวและเพื่อน และแม้กระทั่งสตรีงามที่เคยผูกพันในอดีต เสียงเรียกหาอ่อนหวานดังมาใกล้ อัครา กลับมาหาพวกเราเถิด ที่นี่ไม่มีอันตราย เจ้าจะได้พักอย่างสงบสุข อัคราหันมองไปยังภาพเหล่านั้น หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่โหยหา แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงคำเตือนของผู้เฒ่า นี่คงเป็นภาพลวงตา เขาพึมพำพลางหลับตาแน่นเพื่อกำจัดความลังเลออกไป เสียงอ่อนหวานกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเยาะ เสียงนั้นดังสะท้อนในหัวเขา เจ้าจะปฏิเสธความสุขนี้จริงหรือ ชีวิตของเจ้าจะต้องลำบากไปอีกนาน เจ้าคิดว่าความมุ่งมั่นนี้จะคุ้มค่าหรือไง อัคราสูดลมหายใจลึกและเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น ข้าไม่หวั่นเกรงต่อความลำบาก หากข้าต้องเผชิญก็จะยอมรับมันด้วยใจที่มั่นคง ความสุขที่ลวงหลอกข้ามิอาจยอมรับได้ เมื่อเขากล่าวจบ ภาพลวงตาเหล่านั้นค่อยๆ จางหายไป เส้นทางที่เต็มไปด้วยความสับสนกลับสว่างไสวอีกครั้ง ราวกับแสงแรกรุ่งอรุณที่ส่องผ่านม่านหมอก ข้าผ่านมันมาได้ อัครากล่าวอย่างโล่งใจ แม้หัวใจยังคงหวั่นไหวจากสิ่งที่เพิ่งประสบ แต่เขารู้ว่าความมุ่งมั่นของเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในอากาศ คล้ายเสียงกระซิบจากธรรมชาติ เจ้าผ่านบททดสอบแรกแล้ว จงจำไว้ว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อค้นหาความงามภายนอก แต่เพื่อค้นหาความจริงในจิตใจของเจ้าเอง อัคราพยักหน้าเบาๆ แล้วเดินต่อไปด้วยจิตใจที่พร้อมรับสิ่งที่จะมาถึง แม้ว่ามันอาจจะยากลำบากยิ่งกว่านี้ หลังจากผ่านหุบเขาแห่งบททดสอบมาได้ อัครายังคงเดินทางต่อด้วยจิตใจที่มั่นคง แม้เส้นทางจะยิ่งลำบากขึ้น แต่เขาก็ยังคงแน่วแน่ที่จะแก้ไขความลับของป่าหิมพานต์ ในที่สุดเขาก็พบกับสะพานลึกลับที่ทอดยาวเหนือแม่น้ำที่เชี่ยวกราก น้ำในแม่น้ำดูลึกและเย็นจัด เสียงกระแสน้ำกระแทกกับโขดหินดังสนั่น ราวกับเป็นคำเตือนสำหรับผู้ที่คิดจะข้าม สะพานนั้นไม่ได้ว่างเปล่า กลางสะพานปรากฏร่างของพญานาคผู้ทรงอำนาจ ร่างเลื้อยยาวของพญานาคเปล่งแสงวาววับ สีเกล็ดดังอัญมณี สายตาแหลมคมจ้องมองอัคราราวกับจะมองทะลุถึงจิตใจ มนุษย์ เจ้ามาทำอะไรในที่แห่งนี้ เสียงของพญานาคดังก้องด้วยอำนาจ อัครายกมือไหว้ขึ้นอย่างนอบน้อม ข้ามาเพื่อแสวงหาความหมายของต้นมักกะรีผล ข้าขอผ่านสะพานนี้เพื่อเดินทางต่อไป พญานาคแสยะยิ้ม เจ้าคิดว่าจะผ่านสะพานนี้ง่ายดายนักหรือ ผู้ที่ผ่านได้ต้องตอบคำถามของข้าให้ครบทั้งสามข้อ หากจะตอบผิดแม้เพียงข้อเดียว เจ้าจะถูกกลืนลงสู่แม่น้ำนี้ไปตลอดกาล แม้จะรู้สึกถึงแรงกดดัน อัคราก็สูดลมหายใจลึกและพยักหน้า ข้ายอมรับบททดสอบของท่าน คำถามแรก พญานาคจ้องเขม็ง สิ่งใดในโลกนี้สำคัญที่สุด แต่กลับมองไม่เห็นด้วยตา อัคราครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยเสียงที่มั่นคง จิตใจที่บริสุทธิ์ เพราะแม้แต่มองไม่เห็นด้วยตา แต่เป็นสิ่งที่ควบคุมการกระทำทุกอย่างของมนุษย์ พญานาคยิ้มเล็กน้อย เจ้าตอบได้ดี แต่ยังมีอีกสองคำถาม คำถามที่สอง สิ่งใดที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ แต่กลับมีอยู่ทุกแห่ง อัคราคิดทบทวนอีกครั้ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันคือกาลเวลา พญานาคมองเขานิ่งก่อนจะพยักหน้า เจ้าฉลาดนัก แต่นี่คือคำถามสุดท้ายของข้า เจ้าจะทำอย่างไรหากพบว่าสิ่งที่เจ้าตามหามิใช่สิ่งที่เจ้าคิด คำถามนี้ทำให้อัคราเงียบไปครู่ใหญ่ เขารู้ว่าไม่ใช่คำถามธรรมดา แต่เป็นคำถามที่สะท้อนถึงหัวใจของการเดินทาง ข้ายอมรับมันด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง หากสิ่งใดที่ข้าตามหามิใช่สิ่งที่ข้าคิด ข้าย่อมเข้าใจว่าความหมายของการเดินทางนั้นสำคัญยิ่งกว่าจุดหมายปลายทาง พญานาคเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะแย้มยิ้ม เจ้าเป็นมนุษย์ที่มีปัญญาและจิตใจที่มั่นคง ข้ายอมให้เจ้าผ่านสะพานนี้ แต่จงจำไว้ สิ่งที่เจ้าแสวงหาอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิด จงเตรียมใจเผชิญหน้ากับความจริง สะพานที่เคยดูแคบและเปราะบางกลับมั่นคงขึ้นทันที อัคราก้มศีรษะคารวะพญานาคก่อนก้าวเดินเข้าไปข้างหน้า แม้ในใจจะยังมีคำถามมากมาย แต่เขาเลือกที่จะเดินต่อไป หลังจากข้ามสะพานแห่งพญานาคมาได้ อัคราเดินลึกเข้าสู่เส้นทางที่แปลกประหลาดกว่าเดิม ป่าหิมพานต์ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงนกและลมพัด กลับเงียบงันจนชวนขนลุก ขณะที่เขาก้าวไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นในความเงียบงัน เป็นเสียงหวานไพเราะของหญิงสาว อัครา เสียงนั้นเรียกชื่ออย่างแผ่วเบา แต่กลับทรงพลังราวกับแทรกเข้าไปในจิตใจ อัคราหยุดเดิน ใจเต้นแรงขึ้น ใคร ใครเรียกข้า เขาหันมองรอบตัวแต่ไม่พบใคร อัครา เจ้าเหนื่อยหรือไม่ มาหาข้าสิ ข้าจะช่วยปลอบโยนเจ้าเอง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม อัคราเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดในทิศทางของเสียง เขาก้าวเท้าอย่างไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเบื้องหน้าก็ปรากฏหญิงสาวสามคนในชุดอาภรณ์งดงาม พวกนางมีรูปร่างและใบหน้าที่งดงามเกินจินตนาการ ดวงตาของพวกนางฉายแววเย้ายวน อัครา มานั่งพักสิ พวกเรารอเจ้าอยู่ หญิงคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงของเธออ่อนหวานราวกับดนตรี ใช่ เจ้าเหนื่อยหนักหนา เราจะช่วยให้เจ้าลืมความทุกข์ทั้งปวง อีกคนเสริมและพลางยิ้มอย่างมีเสน่ห์ อัครารู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังถูกยึดครอง ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางเริ่มทุเลาลง เสียงหวานเหล่านั้นทำให้เขาอยากหยุดพัก อยากปล่อยตัวหลงไปในความสุขที่พวกนางเสนอ ข้าไม่แน่ใจ อัคราพึมพำน้ำเสียงสั่นไหว เจ้าไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น แค่มอบหัวใจของเจ้าให้เรา หญิงคนที่สามกล่าวขณะยื่นมือเรียวบางมาหาเขา อัคราเอื้อมมือออกไปเกือบจะสัมผัสมือของนาง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เดี๋ยวก่อน เขาหยุดชะงักและมองหญิงสาวเหล่านั้นอย่างพินิจ ทันใดนั้นรอยยิ้มหวานของพวกนางก็แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเย้ยหยัน ใบหน้างดงามเริ่มละลายเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริง ผิวพรรณนวลเนียนกลับกลายเป็นเกล็ดหยาบกร้าน ดวงตาเย้ายวนเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เต็มไปด้วยความกระหาย เจ้ากลัวข้าหรืออัครา หนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงแหลม อัคราถอยหลังด้วยความตกใจ นี่คือภาพลวงตา พวกนางหัวเราะเสียงเย็นเยียบ ร่างกายของพวกนางเริ่มเปลี่ยนไปจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายปีศาจ ครึ่งมนุษย์ครึ่งงู เสียงหวานที่เคยดึงดูดกลับกลายเป็นเสียงคำรามน่าสะพรึง เจ้าฉลาดนักที่ไม่หลงกลเรา แต่จงรู้ไว้ว่าความลุ่มหลงนั้นอยู่ในใจของเจ้ามาโดยตลอด หนึ่งในปีศาจกล่าวก่อนที่ร่างของพวกนางจะค่อยๆสลายไป อัคราหายใจหนัก เขายืนตัวตรง แม้จะยังรู้สึกหวั่นไหว แต่เขาก็เริ่มตระหนักถึงความจริง เสน่ห์ที่ข้ารู้สึกไม่ใช่เพราะพวกนาง แต่เพราะจิตใจของข้าที่อ่อนแอ เขากล่าวกับตัวเอง ข้าต้องไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำ ข้าต้องมั่นคงในจิตใจ เมื่อพวกปีศาจหายไป บรรยากาศรอบตัวก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เส้นทางที่เคยเลือนรางเริ่มปรากฏชัดเจน อัคราเดินต่อไปด้วยความระมัดระวังมากขึ้น และคำเตือนของปีศาจยังคงก้องในหัว จงระวังความลุ่มหลงในใจเจ้าเอง หลังจากผ่านทดสอบอันยากลำบาก อัคราก็พบว่าตัวเองมาถึงเขตแดนที่ดูทรงอำนาจยิ่งกว่าเดิม ป่าที่เคยเขียวขจีเปลี่ยนเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความมืดมน ต้นไม้ที่เคยสูงใหญ่ปกคลุมท้องฟ้าจนแสงอาทิตย์เลือนราง บรรยากาศชวนให้อึดอัด ทันใดนั้นเสียงกึกก้องดังขึ้นเหมือนแผ่นดินสั่นสะเทือน อัคราหยุดเดินและมองไปรอบตัว เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา นี่เจ้ามนุษย์ เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงล่วงล้ำเข้ามาในป่าหิมพานต์ของข้า เสียงคำรามดังก้องพร้อมกับร่างมหึมาของยักษ์ผู้หนึ่งปรากฏขึ้น ร่างของยักษ์นั้นสูงตระหง่านจนบดบังทุกสิ่ง เกล็ดสีทองวาววับทั่วร่างกาย และดวงตาแดงฉานราวกับเปลวเพลิง ข้าคืออัครา ผู้เดินทางเพื่อแสวงหาความจริง อัครากล่าวเสียงดัง แม้หัวใจจะเต้นระรัวด้วยความเกรงกลัว เจ้ารู้หรือไม่ การล่วงล้ำดินแดนแห่งนี้คือความอาจหาญที่พวกเจ้าไม่ควรคิดทำ หลายคนที่เข้ามามีเพียงความทะเยอทะยานและความโลภ พวกเขาจบลงด้วยความวิบัติ ยักษ์กล่าวด้วยเสียงกึกก้อง ข้ามิได้มาเพราะความโลภหรือทะเยอทะยาน ข้าเพียงต้องการค้นหาความจริงเกี่ยวกับต้นมักกะรีผลและความหมายของชีวิต อัคราตอบด้วยความมั่นใจ ยักษ์นิ่งไปครู่หนึ่ง จ้องมองอัคราเหมือนต้องการอ่านจิตใจเขา เจ้าแน่ใจหรือว่าสิ่งที่เจ้าตามหาเป็นสิ่งที่เจ้าควรค้นหา ข้ามิอาจรู้ได้จนกว่าจะได้พบมันด้วยตาตัวเอง อัครากล่าวพลางสบตายักษ์ด้วยความมุ่งมั่น ฮึ เจ้ามีความกล้าหาญและปัญญา แต่เจ้าต้องรู้ไว้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิด มันจะทดสอบทุกสิ่งที่เจ้าเป็น และหากเจ้าล้มเหลว เจ้าอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับไปยังโลกเดิมของเจ้า ข้าพร้อมรับทุกสิ่งที่จะมาถึง อัครายืนยัน ยักษ์แสยะยิ้มเล็กน้อย ถ้าเช่นนั้นข้าจะยอมเปิดทางให้เจ้าเดินต่อไป แต่จำไว้มนุษย์ผู้ใฝ่รู้ ความจริงที่เจ้าตามหาอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิด และเมื่อเจ้าพบมัน เจ้าจะต้องเลือกว่าจะยอมรับหรือจะถอยกลับไปด้วยความเสียใจ ข้าขอบคุณท่านสำหรับคำเตือน ข้าจะจดจำไว้ อัครากล่าวพร้อมย่อตัวคารวะ ยักษ์ผู้เฝ้าป่าโบกมือ เส้นทางข้างหน้าที่เคยเลือนราง กลับชัดเจนอีกครั้ง ยักษ์ค่อยๆหายตัวไปในม่านหมอก แต่คำพูดของเขายังคงดังก้องในจิตใจของอัครา จงระวัง ความจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าอยากได้ยิน อัคราสูดลมหายใจลึกและก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความระมัดระวัง เขารู้ดีว่านับจากนี้ทุกย่างก้าวเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริง หลังจากการเดินทางที่ยาวนาน อัคราเดินผ่านเส้นทางที่ปกคลุมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และเถาวัลย์เขียวชอุ่ม ความเหนื่อยล้าคล้ายจะจางหายไป เมื่อสายลมอ่อนพัดกลิ่นหอมละมุนลอยมาจากที่ไกลๆ กลิ่นนี้ อัคราพึมพำ มันหอมจนแปลกราวกับกำลังเรียกข้า เขาเดินตามกลิ่นนั้นไปจนถึงลานกว้างของป่า เบื้องหน้าปรากฏต้นไม้สูงตระหง่าน เปล่งแสงนวลเรืองรอง ลำต้นดูแข็งแกร่ง ใบดกหนา และน่าอัศจรรย์ที่สุดคือผลของมัน ผลไม้ของต้นนั้นมีรูปร่างเหมือนหญิงสาวงดงาม ประกายเรืองรองบนผิวของผล สะท้อนแสงจนดูราวกับมีชีวิตจริง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากต้นไม้นั้น ช่วยเราด้วย อัคราหยุดนิ่ง ใจของเขาเริ่มสั่นไหว นี่คือต้นมักกะรีผล ตำนานที่ข้าตามหา ทันใดนั้นผลมักกะรีผลลูกหนึ่งแย้มเปิดเผยให้เห็น ใบหน้าของหญิงสาวที่เปี่ยมด้วยความงามเกินบรรยาย นางหันมาสบตาเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโหยหา ท่านนักเดินทางโปรดช่วยเราด้วย เราติดอยู่ที่นี่มานานแสนนาน ปลดปล่อยเราเถิด นางกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน น้ำเสียงนั้นช่างน่าสงสารจนทำให้อัคราใจอ่อน ช่วยอย่างไร อัคราถามน้ำเสียงลังเล ข้าต้องทำอะไรเพื่อช่วยเจ้า หญิงสาวในผลไม้ส่งยิ้มบางๆ พลางตอบ เพียงแค่ท่านเด็ดผลข้าออกจากต้น เราจะเป็นอิสระ ท่านจะได้พบความสุขที่ท่านไม่เคยพบมาก่อน อัครายกมือขึ้น รู้สึกถึงความต้องการที่จะสัมผัสผลนั้น แต่ในขณะที่เขาเอื้อมมือไป เสียงคำเตือนของท้าวเวสสุวรรณพลันดังก้องขึ้นในจิตใจ จงระวัง ความลุ่มหลงอาจนำเจ้าไปสู่หายนะ เขาชะงักหยุดมือกลางคันและก้าวถอยหลัง ใจของเขาตื่นตัวด้วยความระแวง ทำไมเจ้าถึงอยากให้ข้าปลดปล่อยเจ้า เขาถามพร้อมจ้องมองหญิงสาวในผลไม้ด้วยความสงสัย ดวงตาของนางวูบไหวก่อนตอบ พอเราถูกพันธนาการ หากไม่มีท่านช่วย เราจะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล แต่ถ้าข้าเด็ดผลเจ้าออกมา แล้วต้นไม้ต้นนี้เล่า อัคราเอ่ยถามอีกครั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร หญิงสาวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่รอยยิ้มหวานๆจะค่อยจางหายไป ท่านไม่อยากช่วยเราจริงๆ หรือ น้ำเสียงของนางเริ่มเปลี่ยนเป็นคาดคั้น อัคราถอนหายใจยาวก่อนจะเอ่ยเสียงหนักแน่น ข้าเข้าใจความทุกข์ของเจ้า แต่ข้าไม่อาจละเมิดกฎแห่งป่าหิมพานต์ได้ ข้าขอโทษ ทันใดนั้นกลิ่นหอมจากต้นไม้นั้นกลับจางหาย หญิงสาวในผลไม้เริ่มหมุนกลับเข้าสู่เปลือกอย่างช้าๆ ใบหน้าของนางกลายเป็นเย็นชา เจ้าเป็นมนุษย์ที่โง่เขลา หากเจ้าไม่ปลดปล่อยเรา เจ้าจะไม่มีวันพบความสุข อัครายืนนิ่ง แม้คำพูดของนางจะบาดลึก แต่เขาก็ยังยืนยันในการตัดสินใจของตนเอง ข้ามาที่นี่เพื่อแสวงหาความจริง ไม่ใช่เพื่อตอบสนองความต้องการที่ข้ามิอาจเข้าใจ เสียงลมพัดผ่าน ต้นมักกะรีผลกลับคืนสู่ความสงบเงียบ อัครามองต้นไม้ด้วยความเคารพ แม้ในใจเขาจะเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ความลุ่มหลงที่ข้ารู้สึกไม่ใช่ความจริง แต่เป็นบททดสอบอีกครั้งหนึ่ง เขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะหมุนเดินตัวต่อไป ในหัวใจของเขาแม้จะหวั่นไหว แต่ก็เริ่มมั่นคงยิ่งขึ้น พร้อมเผชิญกับสิ่งที่จะมาถึงในเส้นทางข้างหน้า หลังจากเดินทางผ่านบททดสอบที่ยากลำบาก และเผชิญหน้ากับความลุ่มหลง อัครามาถึงลานโล่งที่เต็มไปด้วยแสงสว่างบริสุทธิ์ กลิ่นหอมละมุนจากดอกไม้ป่าลอยมากับสายลม บรรยากาศรอบตัวดูสงบและชวนให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเบิกบาน ทันใดนั้นแสงสว่างเรืองรองปรากฏขึ้นกลางลาน เสียงดนตรีอ่อนโยนจากธรรมชาติดังขึ้นคล้ายเป็นการต้อนรับ พระอุมาเทวี เทพีแห่งธรรมชาติ ปรากฏกายด้วยอาภรณ์สีทองเปล่งประกาย ใบหน้าของพระองค์เปี่ยมด้วยความเมตตา อัครา เจ้าผ่านบททดสอบของป่าหิมพานต์ด้วยจิตใจที่มั่นคงและบริสุทธิ์ พระอุมาเทวีตรัสด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล อัคราก้มลงกราบอย่างเคารพ ข้าขอบพระคุณที่ทรงเมตตาปรากฏต่อข้า ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง พระอุมาเทวียิ้มบางๆ เจ้าเดินทางมาที่นี่เพราะปรากฏความจริงเกี่ยวกับต้นมักกะรีผลมิใช่หรือ ใช่ พระแม่เจ้า ข้าได้เห็นต้นมักกะรีผลและหญิงสาวในผลนั้น ข้าเกือบจะหลงในเสน่ห์ของมัน แต่ข้าจำคำเตือนของท้าวเวสสุวรรณได้ และตัดสินใจไม่แตะต้องผลนั้น ข้าเพียงต้องการรู้ว่าความจริงเบื้องหลังมันคืออะไร พระอุมาเทวีทอดพระเนตรเขาด้วยความเมตตา ก่อนตรัสว่า มักกะรีผลมิได้มีไว้เพื่อบริโภคหรือเป็นสมบัติของผู้ใด มันคือต้นไม้แห่งบททดสอบที่พระผู้สร้างทรงสร้างขึ้นเพื่อทดสอบจิตใจของมนุษย์ ทดสอบจิตใจ อัคราทวนคำ ใช่ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเผยให้เห็นถึงจิตใจที่แท้จริงของผู้เดินทาง ผู้ที่มองเห็นความงามภายนอกและหวังครอบครอง จะถูกพันธนาการด้วยความโลภและลุ่มหลง ผู้ที่ผ่านพ้นเสน่ห์เหล่านั้นได้จะได้รับสิ่งที่มีค่ามาก นั่นคือความสงบและปัญญา ข้าเข้าใจแล้ว ความงามของมันเป็นเพียงภาพลวง เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจเราเอง อัครากล่าวด้วยความซาบซึ้ง พระอุมาเทวีพยักหน้า เจ้าผ่านการทดสอบและได้พิสูจน์แล้วว่า เจ้าคู่ควรแก่การได้รับพร และจงใช้พรนี้เพื่อสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น และจงอย่าลืมบทเรียนที่เจ้าได้รับจากป่าหิมพานต์ ทันใดนั้นแสงสว่างจากพระองค์โอบล้อมร่างของอัครา เขารู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านเข้าสู่จิตใจ เป็นความสงบและปัญญาที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ข้าสำนึกในพระมหากรุณาของพระแม่ ข้าจะนำบทเรียนนี้กลับไปเพื่อช่วยเหลือผู้คนในโลกมนุษย์ อัครากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พระอุมาเทวีแย้มพระโอษฐ์เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเสด็จกลับไปพร้อมกับแสงเรืองรอง อัคราสดใสขึ้นราวกับยินดีต้อนรับเขาในฐานะผู้ผ่านบททดสอบ หลังจากได้รับพรจากพระอุมาเทวี อัคราเริ่มต้นเดินทางออกจากป่าหิมพานต์ ความสงบสุขในใจเขาแทนที่ความหวาดหวั่นและความลุ่มหลงที่เคยเผชิญ ดินแดนลี้ลับแห่งนี้ไม่ได้เพียงมอบความจริงเกี่ยวกับต้นมักกะรีผลให้เขา แต่ยังเผยให้เห็นความสำคัญของจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเดินถึงทางออกของป่า เสียงอ่อนโยนแว่วมาจากสายลม อัครา จงจำไว้ว่าความงามที่แท้จริงอยู่ที่การมีจิตใจที่งดงาม ไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น อัครายิ้มและพยักหน้ารับคำ แม้เสียงนั้นจะเลือนลางหายไป ตั้งแต่คำสอนยังคงดังก้องในหัวใจ เขาก้าวเท้ากลับสู่โลกมนุษย์อย่างสง่างาม เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน อัคราเล่าเรื่องการเดินทางของเขาให้ผู้คนฟัง ภายในลานกว้างที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มารวมตัวกัน ด้วยความอยากรู้ เขายืนขึ้นและเอ่ยเสียงชัดเจน ผู้คนทั้งหลาย ต้นมักกะรีผลมิได้มีไว้เพื่อครอบครอง มันเป็นบททดสอบของจิตใจ ผู้ที่ลุ่มหลงในความงามภายนอกและความทะเยอทะยานจะพบเพียงความวิบัติ ผู้เฒ่าคนหนึ่งเอ่ยถาม แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใดเล่าอัครา อัครายิ้มก่อนตอบ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจที่สงบและเปี่ยมด้วยคุณธรรม หากเรารู้จักพอเพียงและมองเห็นความงามจากภายใน ชีวิตของเราย่อมมีความสุขโดยไม่ต้องแสวงหาเพิ่มเติม คำพูดของอัคราก้องอยู่ในใจของผู้คน พวกเขาเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของจิตใจตนเอง และความสำคัญของการยับยั้งชั่งใจในการดำเนินชีวิต อัครามองดูผู้คนด้วยความอิ่มเอม เขารู้ว่าบทเรียนจากป่าหิมพานต์ได้เปลี่ยนแปลงเขา และตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบทีละเล็กละน้อย